สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกแล้วเด้อมื้อนี้ วันนี้เช้าเช้าของวันอาทิตย์ พามาเลาะเล่นข้างล่าง บักเห็บหลุดตกลัดทางบ่แม่นสิไปเกี่ยวข้าวเด้อนี่เด้อ <laughs> บ่ได้เอาหมวกมาก็เลยเอามาใส่แทนเพราะหยังบักเห็บดินี่ที่เจ้าได้ยินบ่นี่ เสียงบักเห็บตกดินี่ มามื้อเช้านี่บ่มีหยังแหม ก็เลยโอ๊ยตายบักเห็บตกก็เลยเอาอันนี้มา อันแทนหมวกซั่นดอกว่า อืม <laughs> บักเห็บบ่มีทั้งแบบเป็นผงมีทั้งแบบเป็นเม็ดน้อยๆเห็นบ่ อืมทั้งเป็นผงทั้งเป็นเม็ด แบบจังสี่ตกแล้วก็ละลายพร้อมเด้เพราะว่า แบบ ก็บ่ละลายพร้อมเกือบละลายเบิดนะแหมเพราะว่ามันเม็ดบ่ใหญ่เนาะ อืม ยังค้างอยู่ อันนี้บักเห็บเด้อ <coughs> บ่แม่นฝน แล้วก็บ่แม่นหิมะ ไปส่งอันพี่อ๋อยไปเฮ็ดงานมื้อเช้านี่เห็นลง ตั้งแต่แปดโมงอะไรมานั่งจิบกาแฟโอ้ยบ่มีแนวเฮ็ดว่า อันพ่อเอมม่ากับเอมม่ากับพี่เอ็ดกับบ่ได้ตื่นกันเลย ลงมาเลาะเล่น จิบกาแฟเบาๆแต่ว่าบ่ได้เอามาดอกว่าแก้วกาแฟอยู่สวนดอกไม้พุ่น ย่างมาเล่น กับวิวก็บ่งามเลยเนาะเพราะว่าอัน อี มันครึ้มนะจ๊ะ ครึ้มบักเห็บบ่แม่นครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้ <laughs> ก็บ่แน่ละว่าเทื่อฝนตกเนาะมื้อนี้ คุณน่ะเห็นบ่ก็เก้าโมงเก้าโมงแล้ว อีเกิ่งยังงามอยู่นะเห็นอีเกิ่งไหมคะ เนี่ย อีเกิ่งอ่ะ เนี่ยเนี่ยอยู่ตรงนี้พุ่นบ่เห็นบ่ชัดดอกเดี๋ยวไปใกล้ๆก่อนยังสิถ่ายให้เบิ่ง ขึ้นไปเทิงก่อนว่าที่ย่างลงไปเล่นทะเลพุ่นแม้มันหลบ บ่เป็นตะไปมันหนาวมืออืม หมวกก็บ่ได้เอามา ต้นไม้ มันร้อยกว่าปีแล้วว่าต้นไม้ เงินนี่ก็ร้อยกว่าปี ต้นไม้ก็สิบ่แม่นร้อยกว่าแล้วบ่เนาะพี่น้อง พระจันทร์คืออีเกิ้ง เริ่มมัวแล้วบ่ได้หายเด้อ พอมันมีเบิดมือพุ่นละพระจันทร์นั่นแต่ว่าอันเมฆบ่ขี้เฟื่อมันหลาย มันก็เลยริบลีริบลีเมื่อกี้นี่งามงามย่างขึ้นมาใกล้ๆฮอดบ้านแล้วบ่งาม อืม บ่ทันได้ละลายอยู่ ละลายบ่ทันได้เบิด อันนี้ก็ บักเห็บเด้อ ขึ้น บ้านเลยเด้อระเบียงหน้าบ้าน อืม ยังหลายหิมะ โอ้ย บักเงบบ่แม่นหิมะ เอ็มม่านอนห้องรับแขกกับแม่เมื่อคืนนี่ วันนี้ตื่นเอ็มมาเอ็มมา เอ็มมา ไม่สนมันว่ะ วันอาทิตย์ขอพักผ่อนนะแม่ พักผ่อนยาวไป มันว่ะ อืม โอ้ ดอกไม้ค่อย มีแต่อีโตน เดี๋ยวนะลูกให้แม่แบบไม่ขี้ค้านก่อนดิแม่จะยกเข้าไปตรงใต้ร่มนะ อันนี้ขึ้นฉายไปไว้ทางในสะบ้อนี่ ผักแพรว อืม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  หุ่น มาแต่พุ่นเลยเมื่อกี้นี่ เข้าไปข้างในก่อน ถอดรองเท้าบูทก่อนเด้อ แดดก็ สิออกเบิ่งพระอาทิตย์ก็อยากขึ้นบักเห็บก็ตก ฟังเสียงมันเด้อพี่น้อง อันนี้ตกแห้งอยู่เพียงแต่ว่ามันเม็ดบ่ใหญ่เม็ดน้อยๆตกแห้งอยู่เด้บ่ <laughs> ไม่ได้ใส่ถุงเท้า <laughs> ยุ้มตีนไว้ ว้ายเย็น ตีนเข้าไปข้างในก่อน บักเห็บตกแล้วแล้วกับหิมะ หิมะตกแต่ว่ามันเป็นปุยนุ่นน้อยๆแหมน้อยๆแล้วก็ตกบ่หนาก็ประมาณนี้ล่ะ บ่ บักเห็บตกแล้วมันตกไหลแล้วมันหนาว หิมะก็มาแล้วบัดนี้ ลงมาเล่นทะเล รอบบ่ายก่อน อัน หิมะ ตกเซาแล้วหิมะตกเซา บักเห็บตกเซาแล้วมาหิมะตกเซา ลากก็เลยมาย่างมาเล่นแดดก็อยากออกเนี่ยหิมะเต็มมัน ภูเขาอยู่ใกล้ๆลูกนี่ใกล้ๆบ้านแม่เอ็มม่านี่ เต็มหมดแล้วภูเขาหมอกอะ ลงได้แบบนี้ทั้งยอดเขามันยาวเออมันหนาวงาม ลงไปเล่นข้างล่างก่อน โอ้โห น้ำไหล น้ำไหลจากธรรมชาติ หนาวแห้งเย็นแห้งกับหมอกขึ้นควนถ้วยถ้วยแล้ว ที่เจ้าเบิงเด้อ แม่เอมม่าเหลียวไปเบิงทั้งหลังไหมฮะ เป็นแต่อันหิมะตกน้ำก้นแถเจ้าเจ้าเบิงบ่ คันบ้านเขากับว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะอยู่นี่ครึ้มฟ้าครึ้มหิมะเนี่ยแหล่ปีปี้มานี่ เออเว้าให้แม่เจ้าของ แม่เจ้าของเสื่อนตุแหล่เนาะยายแหล่ยายทองมา โอ้ยสิไปรี่อยู่ใส่ละบัดนี้ ไปรี่อยู่กับตอบน้อยหันตัวเนาะคันหิมะตกมาน่ะ พักน้ำแล้วนี่พี่น้อง พักน้ำนี่แม่เอมม่ามาเอาไปกินอยู่สองเทือ หลังจากหันกับบอกล้ากินอีกเพราะเขาเจ้าว่ามันจะมี อย่างละขนสีแดงกับขนสีเขียวอย่างละเบิ่งยากจำยาก ก็เลยเศร้ากิน <laughs> เคยไปหนึ่งกินอยู่ก็แซ่บอยู่เด้ อืมแต่กินสองเดือนหลังจากนั้นก็บ่กินอีก ง่าย เก้าอี้มานั่งตรงนี้ บ่ได้เอากาแฟมานั่งจิบ จิบโง่ๆริมชายทะเลวันสิเนาะ <laughs> หรือว่าอย่างนั่งโง่ๆจิบกาแฟบ่เหรอที่ริมทะเลเสียบ่แม่นนั่งขำๆชิวๆนะ อืมมันหนาวหลายพุ่นนะทั้งภูเขา อย่าไปใกล้เด้อนี่เด้อให้เจ้าเบิ่งนี่อย่าไปใกล้เนี่ยหนาวขนาดนี่ เย็นเจี๊ยบเลยแล้ว อืม แต่หนาฮ้อนบางคนยังอันลงบ่ได้เนาะขย้อนหน้าหนาวจังสีแห้งแล้วแล้ว ขึ้นมาจากทะเลแล้ว เห็ดข้าวผัด ส่งให้ผัว อืมโจกมาให้เบิดอยู่ โจกก็สิเอ็ดน้องอ้อยกินข้าวผัดอยากก็มากิน เออแม่มาบ่กินสิตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งจ้ะ เอ็มมาบ่กินหอมใส่แต่ให้พอมัน บ่ใส่ตัวเอ็มมาเดี๋ยวเดี๋ยวลูกด่า <laughs> ตำบักหุ่งก่อนเนอะมื้อนี้ว่าสิตำมันซั่วก็เลยบ่ตำซั่วดอกตำธรรมดานี่แหละ แซ่บแล้ว อร่อยแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่ปูดอง ปูดองแต่หน้าร้อนเพิ่นได้นี่จนหน้าหนาวแล้ว บ่ได้เบิดเข้าตู้เย็นไว้ เอาไว้กินหน้าหนาวเนาะ เอาเข้าซ่องฟิตบ่ได้เด้อพี่น้องจะมันเป็นหยังวะนี่มันมันวาวไหม สิหาวิธีบ่ให้มันวาวอยู่ ใส่เปลือกบักนาวน้ำเด้อรอบนี้ มันเป็นอย่างหรอกใส่เขาใส่แล้วเขากินเลยเนาะแค่ใส่เอาไว้ดนๆจักหรือว่าจักน้อยมันก็สิขม อันนี้ใส่แล้วกินเลยสิบ่ขม ร่อนหรือยังดูให้หน่อยจ้ะร่อนหรือยัง ไม่ใช่ร่อนก้นนะจ้า คกร่อนหรือยังนะแม่ ข้าวปุ้นวันนี้ไม่ตำซั่ววันนี้ตำธรรมดาจะห่วยขึ้นหลายจะสิกินเบิดเด อืมอืมฮึ สีสันไม่เป็นตาแซ่บโอ้ยน้ำอย่าเหี่ยนะอย่าเหี่ยนะ อบปลาหมึกก่อนเด้อจักหน่อยก่อน จ้าลูก อะไร
เอาไหน
ไม่เดี๋ยวไปเล่นตอนแม่กินพุ่นอีหล่ะ ตอนนี้แม่สิอบอันนี้อยู่
ทำอีก
อืมสิเล่นอยู่ เอามาเบิ่งให้น่ะ
เอาสีอันไหน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอา สี่สิบวินาทีแหละ
ไม่เอาสีอันไหน
พอแล้ว เอาอีกอย่าง
สีอันไหน
เอาสีเขียวมีบ่สีเขียวมือนี่เออเมื่อวานนี่บ่มีสีเขียวมีแต่สีเหลือง
โอเคเอาหนึ่งหรือว่าสามหรือว่าห้าหรือว่าหก
อ่าเอาหนึ่ง
เอาสองหรือว่าสี่หรือว่าเก้าหรือว่า เจ็ด
เอาสี่เลยเนาะมักสี่เอาสี่ มันบ่รู้เรื่องหรอกพี่น้องไอ้สี่นะ มันเป็นยังไงเล่นเกมยังตลกอะไรโรงเรียนคุณ
แม่ซื้อไหม
คุณครูพาเล่นบ่หิวแม่หิวไหม ก็ได้ได้สิกินตำบักหุ่งอยู่ในหิวอ่ะ เดี๋ยวแต่ว่าสิถือเบอร์ยังบ่อีหล่ะอืมอาบน้ำแล้วๆคนสวยวันอาทิตย์เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนวันจันทร์ อ้าวแล้วแล้วบอก โอ้ยมาดูสิโอ้ยเหม็นพี่น้องไอ้ต้องเปิดเตาอบไปเด้ให้มันดังระยะเปิดไว้มากินมันเหม็นเออนี่แหละสี่สิบสี่สิบห้าวินาทีนี่แหละพอดีเอ้าถ้วยเปียกติ อืม ได้เวลากินแล้ว ปลาหมึก อืม อืม ตั้งแต่เห็นปลาหมึกน้ำมันเป็นอย่างดอก มันแซ่บ มันนี้พักเหม็นได้มันนี้ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ใส่ไปรวดบ่ต้องมาอนุญาตหรอก <laughs> แม่มากินกับแม่บอก การกินน่ะ นมกินกับตำบักหุ่งแล้วก็ตำแตงว่ามันตำซั่วไม่มากมัก ชิดน้ำปลาใส่หน่อยนึง อืมอีกระปูไม่ได้แกะดอง ตัวมันน้อยเนาะ แกะอันเดียว <coughs> เส้นบักหุ่งมะลิอยู่เพียง มะลิอยู่ใต้พักเพียง หนูบ่แม่นว่าสิบ่กินข้าวเด้อ กินข้าวอีกอยู่ในมื้อแลงอะเนาะไอ้มาอาจจะเป็นกอดนอนอะไรอย่างเงี้ยลดหุ่น <laughs> ลดหุ่นก็เลยกินยามมื้อแลง ข้าว ตอนเช้าบ่กินมันสิอ้วนเนาะกินยามมื้อแลง อืม อืมถุงไอ้นั่นไปไหนมาก สามไปรับพี่อ๋อยมาแล้วจะว่าบ่มาบ้านนี่พี่อ๋อย ไปเบิ่งหมู่เล่นบอลเล่นกีฬาว่าซั่น
Mulig.
พี่สตำบักหุ่งนะป๊าป๊า
Nei.
มาเปิดทีวีกวนคนแล้วพ่อใหญ่เนี่ย
Det er hele tida.
ต้นหอมซื้ออยู่ร้านเวียดนามซื้อคือกำหนึ่งบักไง สิบห้าคม ซื้อสองกำสามสิบ แบบเดียวกันเลยกับร้าน ร้านค้าอยู่นอร์เวย์ อันนั้นยี่สิบห้าอยู่เก้าคนนะ อันนอร์เวย์แบบเดียวกันเลยอืม มันบ่รู้เขาจะรับมันจะใส่คือแพง แพงกว่าร้านเวียดนามนะ
Nei.
หวานจุ้ยๆอันนี้ก็หวานหวานแซ่บแต่ว่าสั่งแห้ง หอมม่วงหอมแดงเอาแต่คนห้อง สั่งกินแล้วยังเหม็นปากแห้งแหมคาวปาก แปรงฟันแล้วยังคาวอยู่ แม่ไป ในเมืองมนเด้อ มื้อเด้อป่ะ มันสุกเนาะไว้ซื้อสตอมาห้อยอยู่สตอบ่มีก็เลยไปเอาชะอม เหลือกำเดียวชะอมเลยพักคาดเนาะ นี่ เม็ดกระถินก็เหลือสามแพ็คสิเอาอันบ่งาม เอามากินเลยใครอยู่ เอามาแล้วไปสองสามมื้อก็สิเน่าเนาะเม็ดกระถิน อืม กระปูน้อย ไข่น้ำก่อน ต้มสามมื้อแล้วมันจะเงา เบิ่งข้างนอกเท่าเอ้ย มันแห้งแล้วเอ้ยมาผมอ่ะ แห้งแล้วไปวีมา ปลาหมึกเนาะมันข้าวเหนียวฮ้อนๆไหม ข้าวเจ้าฮ้อนก็ได้แต่ว่าบ่ค่อยเข้ากันพอข้าวเหนียว เวลาเวลาแม่แม่หิว กินในเบิดข้าวเหนียวข้าวเจ้าครับปลาหมึกแห้งอบ แล้วก็เกรงใจเมียได้สาก็ได้ เอาเสียงทีวีลง เนาะ หากเมียเราก็เลย ย่านเมียด่า ที่เขากูเจ้าของมับๆเนาะ ให้ไก่
Hi guys.
ไก่ที่มันบอกว่าเอ๊ะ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 นะบอก เอาบ่แม่นหวะ ว่ามันสวัสดีไก่เนาะ
Når Vet du hvordan mamma sa hi guys? Hun sa hi guys.
เอกเอกเอก
I wanna to
อย่างปลาหมึกเจ้ะ
This.
อย่ามาว่าภาษาอังกฤษให้เพิ่นฟังเนี่ย มาเด้อ มาภาษาอังกฤษเก่งอยู่บ่
บอก
อืมแม่ก็ว่าบ่เก่งหรอก เอ็มมาว่าภาษาอังกฤษบ่เก่งเด้อพี่น้อง
Jo.
เอ้ามันว่าเก่งก็เว้าติล่ะ น้ำตำบักหุ่งดีใส่ตาเลยมาใกล้แล้ว แซ่บอยู่มื้อนี้ว่ามีผักเหม็นมีผักขา ผักขาผักเหม็น อย่างขนมน้ำตาลมาบอกคนได้ไหม
น้ำตาล
ขนมน้ำตาลมา
อยากชิม
ชิม ชิมเลยไหม
หรือว่าไม่ชิม
มันสิเผ็ดได้ไหมบาเผ็ดแห้งหนึ่ง ชิมอันหนึ่งจะได้เก่ง
ไม่
ฮะบ่เก่งปะ บ่เผ็ดซ้ำมาม่าเกาหลีซ้ำอันนี้มาก มาม่าเกาหลีที่เอ็มม่ามักเผ็ดกว่านี้
ฮะมาม่าเพชรมันเพชรกว่านี่เหรอ
อืม เผ็ดกว่าอืม ดีตาแม่ซะเนาะ
อืม
อืมเอาไปล้างมันจะแสบพ่อมันเลียเบิ่งมาลูกสิกินได้บ่ ถามพ่อดูพ่อกินบ่ เอาล้างมือเหรอไปล้างมือเหม็นมันแสบตาพ่อ อิ่มแล้วพี่น้อง ผักเบิดเลย เหลือแต่ ต้นหอม เผ็ด ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปแม่เอมม่าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเยอะๆด้วยนะคะ เอาลาคลิปให้แม่บ่ลูก
มี โยเกิร์ตไหม
มีมีลาคลิปให้แม่ไหมล่ะ ไม่ลาเหรอ สำหรับคลิปนี้กับพ่อสำนี้เลยเด้อจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เฮ้ยตัวแม่ปะนะว่าสิวลาซอยแม่ <laughs> แม่แกล้งหนู